ต้องทำกี ใช้เองมา
นี่ เป็นยังไงหอมไหมคะ
ผม
หอมเหรอ ไหนไหนแม่ดูสิ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟรนจะมาทำอะไรคะ ทำแพนเค้กค่ะ อ่ะ ทำกันเลยดีกว่า เริ่มแรก
ไข่แรก
ไข่สองฟอง
ติดออกมา แม่
ค่ะ เดี๋ยวแม่เคาะให้ลูก
ติด
ไข่สองฟอง เดี๋ยวเราจะมาใส่สีด้วยตะกี้นี้แม่ลืมใส่สีให้น้องเฟรนนะคะ เราจะเอาสีอะไรมั่ง สีฟ้าค่ะ กับสีอะไรเอ่ย สีชมพู นี่สีชมพู
ไหน
<laughs> เดี๋ยวแม่จะหยดสีให้นะคะ ใส่นิดเดียวเนาะ อ่ะ อันนี้สีชมพูนะคะ ใส่นิดเดียว น้องเฟรนเทเลยค่ะลูก ให้แม่เทเหรอ ให้แม่เทนะ แม่เทแล้วนะ สีชมพูนะคะ จะเข้มไหมเนี่ย เดี๋ยวลองใส่แค่นี้ก่อน คนเลยค่ะ คนได้ไหมล่ะ แม่ต้องคนให้ไหมล่ะ เออ คน คน คนนะ
ที่ถูกไหม
เนี่ยสีชมพู คน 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 สวยไหม
ช่วย
สวย สีชมพูสวย
สบาย
อ๋อ สีฟ้าเหรอ เดี๋ยวก่อนไปมาใส่สีฟ้ากัน อ่ะ หยดเลยค่ะลูก หยด ก็ประมาณมันจะประมาณ2 หยดเนาะ
สีฟ้า
2หยดทั้งสีชมพูสีฟ้าก็ประมาณ2 ถึง 3หยดนะคะ นี่อันนี้เป็นสีขาวธรรมดาเลย สีชมพูแล้วก็สีฟ้า
ช่วยเลย
สวยเลยอ่ะน้องเฟรนคนเลยลูก คนคนคน
ช่วยมาเลย
ค่ะ สีฟ้า สีฟ้าสวยมากเลย
ชอบ
พอแล้วค่ะ โอเค หลังจากที่คนเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะสีฟ้าของเรา มันจะออกคล้ายๆแบบ มันจะออกเขียวนะ มันไม่ใช่ฟ้าไปซะ <laughs> นะ แล้วก็สีชมพูแล้วสีขาวปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะพร้อมที่จะไปทอดกันแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนทอดเสร็จกันนะคะ
โอ้ยเยี่ยม
หอมเหรอ ไหนไหนแม่ดูสิ มีสีชมพู สีขาว สี มันออกสีเขียวๆนะ จริงๆแม่ทำเป็นสีฟ้า แต่มันกลายเป็นสีเขียวไปซะได้ นะคะ คืออันเนี้ยทำเป็นบานาน่าโรลนะคะ เป็นแป้งแพนเค้กแล้วก็ ข้างในจะเป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยลูกใหญ่มากจริงๆ กล้วยลูกใหญ่มากเลย นะ เป็นยังไงบ้างแพนเค้ก เดี๋ยวเรามาใส่นมกับแยมกัน ดีกว่าเนาะ อร่อยไหม
เลย
ยังไม่ได้กินเลยอร่อยละ อันนี้คือหลังจากที่เราบีบแยมและนมข้นหวานใส่เข้าไปนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ น้องเฟน กับแม่ต้าขอลาทุกๆคนไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆกันแล้ว เอา <laughs> อึ่งมายุ่งอีกละ อึ่งลงมา
บายบาย
บ๊ายบา
บายบาย
ย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน เดี๋ยวเรียกพี่ฟิวกับพี่โฟกมากินด้วยกันก่อนนะคะ ฝีมือน้องเฟนวันนี้เป็นผู้ช่วยคนแป้งให้กับแม่ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย บานาน่าโร <laughs> บานาน่าโร3สีที่ทำวันนี้ อ่ะพี่ฟิวมาละ พี่ฟิวมาตอนสุดท้าย เดี๋ยวพี่ฟิวจะมาชิม ให้ดูกันละกันนะ ยังไงยังไม่จบคลิปละกัน ก็เดี๋ยวให้พี่ฟิวชิมก่อน
โอ้ โอเค
ตอนนี้พี่ฟิวจะมาชิมแล้ว ทำอะไรคะ
ต้อง เรียกว่าอะไรนะผูกคอ
ดูดีมีระดับเหรอ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
อ่ะเชิญค่ะเชิญ
โคตรแน่ อยู่ด้วย
อ่ะพี่ฟิวจะมาชิมละเฟนกินไหม
ลอง อธิบายอาหารให้หน่อยสิ
<laughs> เขินเขินเขินอะไรคะเขินอะไร
หอย
หอยอะไร
อ้าวเคยน้อยอ่ะ
เขินอะไร อ่ะ
โอ้
นี่หอมไหมหอมไหมคะหอมไหม
หอม
หอมมากอ่ะพี่ฟิวจะชิมแล้ว
อร่อยไหมน้องเฟรน
ไหนค่ะ
ประมาณนี้
น้องยังไม่ได้ชิมเลย
เออกล้ากินหรือเปล่านะน้องเฟรน
หอย
บานาน่าโร
โอ้
งับ วันนี้พี่ฟิวไม่ได้มาช่วยเอา มากินอย่างเดียว
อืม อืม
หอย
หวานไหมคะหอมไหมคะ
หอย หอย หอย
อืม อืม
เย่ ประมาณ
คุณคิดว่ารสชาติอร่อยไหมครับ
โอเคงั้นคลิปนี้เราลากันไปจริงๆละ
ก็ถือว่าอร่อยแหละ
แหม อ่ะขอตัวกันไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าใหม่นะคะบ๊ายบายเอาบ๊ายบายดีๆสิลูก
บ๊ายบายเฟรนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาเฟนหายไปไหนวะ เฟนหายไหนวะ
เอ้ยขึ้นมาแล้ว
เฟนหายไหนคะ บ๊ายบาย
เออ ไม่จบคลิปสักที
<laughs>